สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านกลับมาพบกับผม Mister Chan diy วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาเตาอบไมโครเวฟเปิดเครื่องติด แต่กดสวิตช์สั่งทำงานไม่ได้ ส่วนมันจะมีสาเหตุมาจากอะไรนั้น เดี๋ยวเราจะมาลองตรวจเช็คและหาสาเหตุ เพื่อจะซ่อมให้มันกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ก่อนจะไปรับชมขั้นตอนในการซ่อม อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปสาระความรู้และเทคนิคต่างๆ ที่เราสามารถทำด้วยตัวเราเองได้นะครับ
เป็นอะไรเนาะ
เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนในการทำพร้อมๆกันเลยครับเมื่อถอดเครื่องออกมาแล้วเราลองกดดู เห็นไหมครับว่าสวิตช์มันสั่งการไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ เราต้องมาไล่เช็คกันทีละตัว อ้าว ติดขึ้นมาเฉยเลย น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกสวิตช์อะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวเรา อ้าว ดับ ดับไปละ
ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเช็คสวิตช์กันก่อน สวิตช์ไม่ขาดนะครับ ตัวบนสวิตช์ร้องปกติ ดัง ต่อไป ตัวสวิตช์สามขาสวิตช์สามขาตัวนี้ก็ไม่เสีย ลองเปิดฝาตู้ออก อีกขาหนึ่งต้องดัง อีกขาไม่ดัง อ่า โอเค สวิตช์สามขาใช้ได้ ลองปิด อ่า เงียบ ใช้ได้ ตัวนี้ไม่เสียสวิตช์ตัวล่างสุด น่าจะเป็นสวิตช์ตัวนี้ครับมันไม่ติด สวิตช์ไม่ทำงาน ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้าง แต่เราลองเอาออกหรือถอดออกมา สวิตช์สองขาตัวนี้ เดี๋ยวลองเช็คดู นะครับ กดแล้วมัน บางครั้งมันไม่ค่อยดังเหมือนจะช็อตน่าจะช็อตข้างใน สันนิษฐานว่าตัวนี้แน่นอน สั่งการไม่ได้เดี๋ยวผมจะลองต่อตรงดูนะครับ ต่อคอม ปลั๊กดู เสียบปลั๊กเสียบปลั๊ก อ่า ทำงาน ทำงาน เดี๋ยว เดี๋ยวลองเอาน้ำใส่ดูนะ อ่าสวิตช์ใช้การได้แล้ว เดี๋ยวเราคอยดู ว่า น้ำจะร้อนไหม อุ้ยร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว เห็นควันขึ้นเลยนะ ร้อน โอ้ใช้ได้แล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนเดี๋ยวไปหาอะไร สรุปแล้ว ก็เป็นนี่ครับลองต่อตรงแล้วสรุปแล้วเป็นตัวนี้ สวิตช์สองขาตัวล่างสุดเลยเดี๋ยวเราไปหาซื้ออะไรกัน
จะเห็นได้ว่าแผ่นไมก้าของผมมันเก่ามากแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ไปหาซื้อมาเปลี่ยนด้วยเลย จะได้ถ่ายเทนำความร้อนได้ดี เวลาแกะต้องค่อยๆแกะนะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้านในมันจะมีเหล็กพับหนีบอยู่หัวท้าย นี่สภาพนะครับ มีรอยหักรอยไหม้ ก็เดี๋ยว จะไปหาซื้ออะไรนะครับ ก็มี สวิตช์แล้วก็แผ่นไมก้า แล้วเราจะได้มาประกอบกันครับ หลังจากที่เราได้อะไรมาแล้วนะครับ
อะไร อันนี้แผ่นไมก้า แผ่นไมก้า ฉันเอาแบบมาตัดเองนะครับ ก็คือมันสกปรกแล้วมันเริ่มกรอบแล้ว ก็เลยจะเปลี่ยน แล้วก็สวิตช์ได้มาละ แต่ทีนี้ สวิตช์ ผมได้มาเป็นสวิตช์สามขา ก็คือสองขามันไม่มี แต่จริงๆมันก็ใช้แทนกันได้นะครับ เพราะว่า ไอ้สวิตช์สามขานั้นน่ะ ก็คือจะเทสให้ดู สวิตช์สามขาจะมี ก็คือขณะเราไม่กดสวิตช์ นี่นะครับ ขา ขา ขาล่างกับขาบนสุดเนี่ย มันจะถึงกัน มันจะถึงกัน จะได้ยินเสียงอยู่ แต่เมื่อเรากดปุ๊บ ขาบนกับขาล่างจะไม่ถึงกันละ จะจากออกจากกัน อันนี้ผม ผมจะกดแล้วนะครับ ผมกดละ ผมกดละ เนี่ย จะเงียบ เสียงเงียบไปละ มันจะกลายมาเป็นเชื่อมต่อ สวิตช์จะทำงานกับขาล่างแทน ตัวนี้ อ่า ก็มันจะเหมือนสวิตช์สองขา เราก็คือไม่ต้องต่อขานี้ เราใช้ขานี้ โอเคนะครับ ถ้าใครหาสวิตช์ สองขาไม่ได้ ก็ใช้สามขาแทนได้ โดยที่ใช้ ตัว ตัวล่างตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้อง ตัวนี้ไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ ใช้ตัวนี้กับตัวนี้ เดี๋ยวเราลองไปใส่ นี่นะครับ มันก็จะเสียบเข้ากันได้ ระยะมันเท่ากัน เพียงแต่ว่าตัวเนี้ยเราไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราใส่กลับเข้าไป ใส่กลับเข้าไปแล้ว อันนี้เป็นสวิตช์ตัวเก่า
เวลาเราตัดแผ่นไมก้านะครับ ช่วงที่ว่าเป็น ซอกหรือ ช่วงเล็กๆเป็นร่องเราต้องใช้คัตเตอร์ตัดนะครับ ใช้กรรไกรตัด มันจะทำให้แผ่นไมล่าหักได้นะครับ ต้องใช้คัตเตอร์ค่อยๆกรีด พอกรีดปุ๊บมันก็จะหักได้ ถ้าใช้กรรไกรอาจจะหัก จะบิ่นได้
เรียบร้อยเราได้แผ่นไมก้าละ ก็ได้ใกล้เคียง อันนี้ของโรงงานนะครับ ของกู้ตัวอันนี้ของเราตัดเอง เดี๋ยวเราไปใส่แผ่นไมก้ากัน หลังจากที่เปลี่ยนเจ้าสองตัวนี้แล้วนะครับ ที่ สวิตช์ตัวนี้ที่มีปัญหาและ ผมก็เลยเปลี่ยนแผ่นไมล่าไปด้วยไมก้าไปด้วยเลย เพราะว่ามันเก่ามากละ คู่ตัวมัน เริ่มจะเริ่มแตกละ และทีนี้ประกอบหลังจากเราประกอบเสร็จหมดทุกชิ้นส่วนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหม เดี๋ยวเสียบปลั๊ก ปลั๊ก เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่ไปเลย อ่าสวิตช์ทำงานแล้วนะครับ สั่งการได้แล้ว เดี๋ยวเราลองมาดู อ่า อ่าเรียบร้อย ลองดูซิ ว่าร้อนไหม โอ้ร้อนร้อนละ เห็นควันขึ้นเลยนะ ร้อน โอ้ใช้ได้แล้ว ร้อนใช้ได้ สรุปแล้วโอเคครับใช้ได้ โอเคไฟดับ อืม อืมทำงาน กดปุ่มยกเลิก โอเค อ่า โอเค โอเคครับเดี๋ยวเราประกอบเลย โอเคน้ำร้อนใช้ได้ จบ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามและรับชมคลิปจนจบนะครับ ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ รีบกดเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสาระความรู้และเทคนิคดีๆ ที่จะมีมาแบ่งปันกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ยังใช้งานได้ปกติไหมหลังจากซ่อมแล้ว โอเคร้อน ใช้ได้ผ่าน